สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางพอลี่โค้งสุดท้ายนะครับพอดีพอลี่ว่าเสียงกระซิบมาย้ำแล้วนะครับ มาย้ำเลขสามตัวงวดนี้ได้สองตัวมาตัวเดียวหางเดียวพี่น้องนะครับ เพิ่มมาตัวหนึ่งเป็นเลขเสียงกระซิบ เลข ล่างนะครับงวดนี้เอาพี่น้องลองไปติดตามครับเสียงกระซิบให้บนให้ล่างงวดนี้เป็นตัวใดลองไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพอลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามพอลี่ ก่อนเลขจะออกเด้อนะครับโค้งสุดท้าย
เอา
นะครับ
ไปจั่งไหนมาจังไหนคือมันเสียงฮอดขาเจ้าของบัดนี้
<laughs> อันว่าไปทางใดบ่มันเนี่ย หลงว่างทางใดบ่นะครับ
อ๋อ มีเพิ่นมาย้ำไหมหมอรวย
อืม เอาเสียงกระซิบบอกว่า
เสียงกระซิบมาย้ำเด้
เอาคือคักแต่บัดนะ
อ่า มันนั่งเล่นอยู่ผู้เดียว อันเก่าเลย
ขึ้นวางสิ
อ่า
ปกติแล้วเสียงกระซิบพอลี่จะบ่ให้ถึงสองเทีย ให้บ่ อีหลีอีหลอเนี่ย
แม่น
เที่ยวนั้นเพิ่นก็ย้ำสองเที่ยมีเที่ยวหนึงเนาะ
เที่ยวนั้นเพิ่นกันย้ำสองเที่ยเที่ยวนี้เพิ่นก็บอกว่า ไอ้ หนึ่งสองแปดเด้อ
อืม
หนึ่งสองแปดเด้อแล้วก็ว่าศูนย์แปด
อืม
หนึ่งสองแปดเด้อสุเว้าสองเที่ยแล้วก็บอกบัด สุดท้ายสิเงียบไปเลยคือบอกว่าศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ได้ถึงสามตัวสองตัวแท้บาด
ศูนย์แปดนี่เที่ยวแรกเที่ยวตะเติบจนมาฮอดปานนี้บ่ทันมีเที่ยวเนาะเนาะ
บ่ทันมีจักเที่ย
อืม
เขาก็มาบอกวางวางย้ำนี่ล่ะนำ
ล่าสุดนี่เนาะ
เออ
อืมนะครับ
แต่ว่ายังบอกตัวเก่าอยู่ว่าหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดเสียงแว่ว
บอกย้ำพร้อมเด้สองเที่ยเด้หนึ่งสองแปดแล้วก็ ศูนย์แปดแล้วก็เงียบไปเลย
แล้วก็เงียบไปเลยอืม
อ่า
ถือว่างวดนี้สองหนึ่งสองแปดนี่ย้ำคักเนาะ
แมนแมน
ถือว่ามีเพิ่มมาแปดศูนย์
แมนคิดว่าแปดศูนย์สิแม่นเลขลางว่ะ
อืม
คำว่าลางกับบนเรื่องขัดสองตัวบางที
อืม
แต่ว่านี่สองตัวมันก็แม่นลางนะเนาะ
ครับสองตัวกลาง ให้ตามหลักก็แต่ว่าเขาก็เล่นบนน้ำนะครับ
อืม
เพื่อกันพลาด
ยังอยู่ในเสียงแววอันเก่า
อืม
งวดนี้ก็สิงวดอันเก่าคือกันเด้
อืม งอยพอลี่
แต่ว่าก็สิจักซื้อได้ส่ำใดดอกล่ะวะ
อืมแสดงว่างวันนี้พอลี่มักกะคักเนี่ยหนึ่งสองแปด
แม่นแม่น
กับแปดศูนย์
กับแปดศูนย์เท่านั้น
ขัดลงมาคักแล้วเนี่ย
ขัดมาแล้ว
ฝันอื่นแบบอื่น บ่บ่มาใส่แล้วแต่พอเลยจังได
ก็
มีตัวใดวะ
มันมันจังไดล่ะ มันคือไปออกทางนั้นทางนี้อยู่บ่เซานะอันแนวอื่นื
อ ม
ปกติเดี๋ยวนี้คือแม่นเสียงแว่วอย่างเดียวดิ มีแต่เสียงแว่วเข้าหูอย่างเดียวที่ที่มั่นใจสูงสุด
งวด ก้อนนั่นเสียมาสามหกศูนย์บอกว่า แม่นว่าสามศูนย์หก
ไอ้
ตัวไหนล่าสุดไหมที่แววไหม
ไอ้สามเจ็ดศูนย์
เอาสามเจ็ดศูนย์
อ่า
อ๋อออกสามเจ็ดเนาะ
แล้วมันออกสามเจ็ด
เออออกสามเจ็ด
จำได้เลย
อันสามหกศูนย์คืองวดก้อนอีก
เอออันเออแม่นอันสามเจ็ดศูนย์นี่เพิ่นย้ำเด้
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ย้ำคือกันกับสามเจ็ดศูนย์
จำมาผิดงวดสามหกศูนย์นี่มันออกหกศูนย์
แม่น
งวดต่อมามาสามเจ็ด
แม่นสามเจ็ดเออเออแม่นแม่นแม่นคือตัววาน
งวดต่อมาแล้วมาบอกสามเจ็ดศูนย์
แม่น
เลขเลือกออกสามเจ็ด
แม่น
อืมแต่ว่างวดสามเจ็ดนี่ย้ำเพื่อน
ย้ำคือกันกับงวดนี้
ย้ำเมื่องวดนี้ก็ออกอีนี้แต่ว่าออกตัวหนาเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ของเฮาย้ำงวดนี้ก็สิบ่แม่นอันตัวหนาคือเก่าติล่ะ
เออกับ
แต่ว่า
คนนี้มักตัวใดระวังนาระวังหนึ่งสองกับสองแปดมักตัวใดพอกัน
เอ้าจะมักเมียก็มักดากมักก้นไปแล้วเนาะ
เออมาทางหลังก็เนาะมักมักสองแปดมากกว่า
แม่นแม่นแม่น
สองแปดแปดสองเนอะพี่น้องนะครับ แต่ว่าสิบสองกับว่าแน่คือกันนะครับก็เป็นตัวกันก็ได้แต่ว่าว่าไหนก็ได้ก็ยังมาอยู่เลขกับสิบเพื่อเขา
แม่น
กับแปดศูนย์
แม่นแม่น
อืมอ่างวันนี้เพิ่นให้ล่างความเลยเนาะพ่อเนาะให้แปดศูนย์
คิดว่าเทิงได้ลางว่ะ
อืมเพราะว่าพอลี่ก็มีเรื่องต้องใส่เงินเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นคงจะอยากมาซอยพอลี่แต่เคยได้ยินเพิ่นเว้าเนี่ยกระซิบทีนึงแม่นบ่พอว่า
อ่า
เรื่องเงินเพิ่นต้องขึ้นยากดอกแม่นว่าเพิ่นเว้าบ่
แม่นแม่นแม่น
เคยเว้าทีนึงได้เสียงกระซิบเนี่ย
แม่น
เว้านั่นเขานะไม่เป็นหยัง
ได้
อันเขาไปศาลมันน่ะรถเขารถเขาอยู่ข้างหน้าเขาถอยมาต่ำไป
โอ้
มอไซค์ว่ะ
ไปศาลรถ
ไป
โอ้
คันที่ไปนำกันเขารถเก๋งไป
เขากันไปคุยเสียเงิน
อืมเขามาส้นรถเฮา
เขามาชน
ถอยมาต่ำ
ธรรมดาเนี่ยรถที่ถือส้นจะเป็นขั้นที่ให้โชคขั้นมาส้นเสียเสียเคราะห์
เอ
เออเขาต้องเอาขั้นที่ถือส้นคือรถพอล่ะที่เมาไปล่ะ
คัน อันนี้มันถือชน
ทะเบียนได้แล้วพ่อ
ซื้อลอตเตอรี่
ทะเบียนมันเท่าใดล่ะหือ
มันนั่นมันนั่น
สี่หกหนึ่งสอง
แม่นมันนั่นเก้าสี่หนึ่ง
เออเก้าสี่หนึ่งสอง
เก้าสี่หนึ่งสอง
แม่น
อ้าวเก้าสี่หนึ่งสองมาตรงเขาเลขกระซิบตัวเนี่ย
มันมาตรงกับเลขกระซิบนำ
อืมเอาเดี๋ยวเขียนตัวเลขเบิ่งพี่น้องมันตั้งชัดแจ้งนะครับ เอาวอลลี่โชว์พี่น้องเบิ่งได้เน้นตัวใดนะครับ
ครับนี่แหละครับ
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวหาเมื่อก่อนนะครับอ่าตัวนี้เออมีเสียงกระซิบหนึ่งสองแปดมาถึงสองรอบนะพอเนาะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนี่ให้แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับมาเลยกระตัดให้ตามที่พอลี่มักเลยซื้อลอตเตอรี่มาพร้อมคือสองแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดเป็นเสียงกระซิบในงวดนี้นะครับ แต่ว่าเลขที่เขามาถอยรถชนพอลี่นะครับรถพอลี่ที่ไปเหมาไปธุระเนาะ
ครับครับ
คือเก้าสี่เก้าสี่หนึ่งสอง นะครับ ก็เลยตัด ก็เลยได้เลขลอตเตอรี่เขาซื้อให้ป่ะพ่อ
เขาซื้อให้
เออนะครับ
เขาบอกว่าโอ้ยคุณพ่อมานั่งรถให้มันโศกแล้วล่ะอัน
เจ้
เอาไปแบ่งคนละหกล้านหรอกบ่ต้องเอาเงินค่าซื้อบ่ต้องเอามาให้หนูหนูให้เลย
อืมเจ้าของรถเนี่ยพ่อที่ถือส้นเนี่ยป่ะ
แม่นเจ้าของรถที่ถูกชนนี่ล่ะ
ครับเราก็เลยซื้อลอตเตอรี่ให้พ่อ
เขาซื้อลอตเตอรี่ให้
อืมก็เลยมาตรงกับเลขเสียงกระซิบพร้อม
แม่น
อืมนะครับเอาเรามาโชว์นะพ่อลอตเตอรี่มาโชว์พี่น้องผมนำเนี่ย พอซื้อไปตัวใดนะเนี่ย
เอาใบเดียวนะเอาแต่ใบ
อ่า นี่เด้อพี่น้องนะครับ มี สามหนึ่งสองนี่คือเขาซื้อให้นะครับ
คือเขาซื้อให้
แล้วก็พอลี่ซื้อเองนี่เจ็ดสองแปดว่า
ครับ
อ้าวในวันนี้ก็ให้โชคให้มันนะพอลี่นะครับ จับถึงลอตเตอรี่ นะครับ ได้ถึง เสียงกระซิบนะครับ แถมรถยังมาส้นตรงกับเลขหนึ่งสองอีกนะครับ พี่น้องมัน เพิ่นวอลี่ว่าอยู่ในก็อยู่ในเสียงกระซิบเนาะงวดนี้เนาะ
คิดว่าแม่นจั่งซั้นครับ
ต้องอยู่ในเสียงกระซิบเท่านั้นนะงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ก็คือมีหนึ่งสองแปดกับแปดศูนย์
แม่น
ส่วนสองแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดเนี่ยเป็นเลขตัดในเลขเสียงกระซิบเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ้าวนะครับเน้นดีๆเด้อพี่น้องวิเคราะห์ดีๆซอยกันพอลี่ให้โชคฮอกแล้วในงวดนี้นะครับเอาให้ได้เด้อพี่น้องนะครับ เอาให้ได้นะครับตัดดีๆเล่นดีๆพิจารณาดีนะครับอยู่ในเสียงกระซิบแท้ๆนะครับพอลี่ว่างวดนี้มาย้ำถึงสองเทียนะครับหนึ่งสองแปดกับแปดศูนย์ นะครับโอ้ขอบคุณพอลี่ลายเอาลงเลยพ่อครับ
หายากหายากที่เพิ่นสิมาย้ำแต่ว่าเพิ่นก็มาย้ำอยู่ว่ามาย้ำสองเที่ย
อืม อืม
เพิ่นฮู้ว่าสิแม่นสิฮู้ว่าเดือดร้อนสิใช้เงิน
เออ คือว่าในงวดนี้พอลี่จะได้ใส่เงินใส่เงินหลายอาจจะได้ใส่เงินหลายเนาะ
แม่น ใช้เงินหลายพร้อมบ่แม่นธรรมดาเพราะอันเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเวลาเนาะพอเนาะแล้วก็
อันเรื่องราวฮอดโรงศาลบ่มีดอกอันน้อยๆ
ได้ยินข่าวว่าพอลี่นี่มันมีเสียงกระซิบครั้งหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของลูกชายอะไรทุกอย่างนะเพิ่นบอกกันว่า
ครับ
ว่าเงินเดี๋ยวสิ
เพิ่นว่าบ่ต้องยากดอกอันเลี้ยงเงินเลี้ยงทองกูให้แล้ววัง
อืมแต่ว่างวดนั้นมันก็เขาอีหลีสามเจ็ด
แม่น
แต่ว่าพอลี่เอาว่าได้
เอาบ่ได้เอง
คืองวดนั้นเพิ่นบอกเลยได้ว่าให้แล้วเงินทองอะนะ
อ่าแม่น
เสียงกระซิบมาสามเจ็ดศูนย์ พอลี่บ่ยอมตัดสามเจ็ด
แม่นบ่ยอม
ก็เลยเล่นแต่เจ็ดศูนย์เลยบ่ได้
เป็นคนใจเดียวจักหน่อย
ใจเดียวจะน้อยเนาะเอาพี่น้องอย่าใจเดียวคือพอลี่เด้อนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้ใจเดียวแต่ว่าเลี้ยงลอตเตอรี่เลี้ยงโชคลาภนี่เฮาต่อให้เป็นนะครับสำหรับพอลี่เอาให้ได้เอาให้เป็นนะครับอยู่ในเสียงกระซิบแท้ๆนะครับในงวดนี้ แม่นบ่พอขึ้นวางสั่นวะ
คิดว่ามันอยู่ในเสียงกระซิบแท้ๆครับ
แล้วเพิ่นก็มาย้ำเพราะว่าพอรู้ว่าพอลี่ต้องใส่เงินเนาะ
นี่ล่ะมองมักคักคือมองย่ำนี่ล่ะ
อืม หนึ่งสองแปดกับแปดศูนย์
ล่าสุดนี่ว่าหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดบัตรเสียงบัตรสิ้นเสียงที่หายไป แปดศูนย์ บอกจังซี่เลยแล้วก็ไป
อืม บอกสิเลยนะพ่อเนาะ
หายไปเลย
เอาเพียง ลองซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องหามีโชคนำพอลี่ในงวดนี้นะครับ หาได้ซอยพอลี่นะเป็นกำลังจิตกำลังใจพอลี่ วันนี้พอลี่ก็เชียวคักเอาให้มันได้ ใส่ในความจำเป็นของพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวห้องมือสุดท้ายมาตามอีกทีหนึงว่ามือสุดท้ายพอลี่จะลงทุนตัวใดนะครับ ที่หนักๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้คือว่าให้จัดแจงให้เบิด
ครับ
สุกี้สุกี้แล้ว
ครับ
จนฮอดบ่มีใส่มีพุ่งแล้ว <laughs> แจกพี่น้องเบิดเนาะพ่อเนาะ
ครับให้มีโชคมี
อ่า ใช่น้ำกัน
ชัยมีหมานเงินหมานทองนำกัน
เอานะครับพอลี่ปล่อยหมดทุกเม็ดเด้อพี่น้องนะครับ พิจารณาดีๆเด้อ
แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็สิแม่นนั่น
อืม
หนีความใจเดียวบ่ได้ดอกเป็นคนใจเดียวจักหน่อย
<laughs> เอานะครับเดี๋ยวมือสุดท้ายก็ต้องตามเบิ่งนะครับพอลี่จะ สรุปลงตัวใดแท้ๆนะครับ แต่ว่านี่เพิ่นคือเผยเผยเบิดทุกเรื่องราวนะครับ ตั้งแต่ต้นจนฮอดปานนี้นะครับ มาสรุปลงร่วมอยู่เลขเสียงกับสิบหนึ่งสองแปดกับแปดศูนย์นะครับมาลอยกระตายในสองแปดหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ส่วนเลขเขาถอยหลังมาชนรถพอเนาะ
ครับ
ที่เหมาไปธุระนะพอเนาะคือเก้าสี่หนึ่งสอง แล้วก็ ตัดสิบสองให้แล้วก็ตัดสามตัวคือสี่ สี่หนึ่งสองกับเก้าหนึ่งสี่เด้อนะครับสำหรับในทางพอลี่ในงวดนี้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี โชคมันนะพอลี่เด้อนะครับงวดนี้ ขอ ให้เรื่องเล่าที่พอดี กับครอบครัวพอลี่ก็ให้ช่วงให้เศร้าไว้ๆนะพอเนาะ
สาธุ
ให้ ให้เบิดปัญหาเบิดหยังเนาะให้คลายทุกข์เนาะ
ให้มันหายใจอิ่มจักเที่ยนี่
อ้าวให้ ให้ เอฟ ซี ก็โชคมานำนะครับอ้าวเฮงปังนำนำเรื่อยๆสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ